สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาชวนเล่นเกมของเครื่อง Super Famicom เกมในตำนาน Contra Spirit นะครับ ก็สามารถเล่นได้ สอง คนเหมือนเดิมนะครับ ภาคนี้ก็จะแตกต่างจากภาค Famicom นะครับ ภาพสวยขึ้นนะครับ กด Y ยิง B โดดนะครับ A ใช้บอม X สลับ ตัวด้านบนนะครับ สามารถเก็บอาวุธได้นะครับ มาลองเล่นกันดูนะครับ สามารถกด X สลับอาวุธได้นะครับ ก็เก็บได้สองรอบ เก็บเพลงได้สองแบบเลย H กด X ก็เปลี่ยนเป็น S แล้วแต่ชอบนะครับ เรียบร้อย ประตูออกมาเยอะครับ มีทุกด้านเลยครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง ค่อยๆไป ค่อยๆไป แต่ก็สนุกมันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสูตร สามสิบ ตัวนั้น ภาคนี้ก็ยังทำได้นะครับ แต่ไม่ใช่กดเหมือนเดิมนะครับ อย่างภาคของ Famicom ก็กดบนบนล่างๆ ซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ ใช่ไหมครับ ภาคนี้กดไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสอนให้นะครับ ขี่รถถังดูเหมือนเดิมครับ ลำใหญ่ขึ้น ไปเหยียบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการกดสูตรกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราบอกคร่าวๆก่อนนะครับ กดที่ฉากไตเติลนะครับ กดปุ่มลงเฉียงขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะครับ คล้ายๆการปล่อยท่าอาบูเข็ดของ Street Fighter นะครับ ถ้ากดติดจะมีเสียงนะครับ สมมติเราเล่นคนเดียวเราตั้งมาที่ option ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเรากดแล้วมันจะเลื่อน จะมีเสียงเห็นไหมครับ เสียงว้าว ถ้าติดจะขึ้น สามสิบ ตัวอย่างนี้ครับ กดเหมือนปล่อยพลังนะครับ อันนี้ได้ สามสิบ ตัวแล้วนะครับ ลงขวา ลงแล้วก็เฉียงขวาแล้วก็ขวานะครับ อาบูครับ อาบูสตาร์ทนะครับ ตอน ตอนกดขวานี่กดปุ่มสตาร์ทพร้อมกัน ประมาณอย่างนั้นนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ มี สามสิบ ตัว เพราะเกมค่อนข้างจะโหดอยู่ แต่มันครับเล่นสองคนก็สนุก โอเค ลองเล่นกันดูนะครับ เล่นเกมให้สนุก มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ